ผัดดอกขจร หรือผักสลิดนะคะ ใส่หมูสับค่ะ นี่เป็นเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส มีน้ำมันหอย มีซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย อยู่ในนี้แล้วนะคะ เตรียมน้ำไว้ด้วยค่ะ สำหรับที่จะใช้ผัดนะคะ เติมลงไปในน้ำผัด แล้วก็ พริกนี่กลัวเผ็ดนะคะ ก็เลยใช้วิธีหั่น หั่น หั่น หั่นครึ่งนะคะ แล้วก็กระเทียมทุบพอบุบค่ะ นี่ซื้อมาจาก เกษตรกร ที่มาออกร้านขายสินค้า ชุมชนที่ ถนนหลักเมืองจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ว่าจะน่าทานขนาดไหน ก็เอาน้ำมันลงไปในกระทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ก็เอาพริกเอากระเทียมลงไปเลยค่ะ คั่วเจียวเขาให้หอมนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ใส่ไข่ลงสักฟองเนาะ เพิ่มสีสันในจานอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วหนึ่งฟอง นะคะ แล้วก็เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วยค่ะ ตามต่อด้วยหมูสับค่ะ ลงมาคลุกเคล้าผสม ไฟ กลางนะคะ ตามต่อด้วยเครื่องปรุงเลยค่ะ ตามต่อด้วยเครื่องปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าเขาให้เข้ากันค่ะ หมูของเราก็สุกแล้วนะคะ เอาผักสลิดหรือผักขจร ดอกขจรเนี่ยนะคะ ดอกขจรหรือดอกสลิดเนี่ยนะคะ ลงไปเลยค่ะ ทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เกษตรกรปลูกเอง ปลอดสารพิษนะคะ ก็เอาผลผลิตจาก ที่ ผลิตได้ในสวนนั่นแหละค่ะมาจำหน่ายเป็นสินค้าชุมชน ที่ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษจัดขึ้น ให้ เกษตรกรให้กลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มอาชีพนะคะ ทั้งในเรื่องผ้าเรื่องอุปกรณ์การเกษตรและพืชผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายค่ะ รวมไปถึงเรื่องของงานจักสานด้วยนะคะและอาหารการกินอื่นๆค่ะ เดี๋ยวรอให้ผักสลิดของเราหรือดอกขจรของเรานะคะ ดอกสลิดดอกขจร สุกได้ที่ก่อนนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มเติมน้ำ น้ำผัดนะคะไว้ซดก็ได้เช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการผัดดอกขจร หรือดอกสลิดใส่หมูสับ กับไข่หนึ่งฟองค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันค่ะ น่าทานไหมเอ่ย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมรับประทานค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ